สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 120 วันนี้ Day 15 ครับ ถ้าคุณอยากเลิกติดหนังโป๊ให้ได้ นี่คือสิ่งเดียวที่คุณต้องมีในใจและมีมันไว้ตลอดเวลาครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ EP นี้ 120 แล้วนะครับ 120 แล้วนะครับ เอ๊ะเหมือนภาคบอลเลยนะครับ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ จะบอกงี้ครับว่าตอนนี้ คืออันนี้ขออนุญาตแชร์ความรู้สึกคือ ผมไม่รู้ว่าคนที่มาติดตามใหม่ๆอ่ะชินกับ No Fap Challenge Podcast แบบไหนเนาะหรือว่าคาดหวังแบบไหนเนาะแต่ว่าผมจะบอกว่า No Fap Challenge Podcast เนี่ยเป็น podcast แบบ no script นะครับผมจะเอาสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในแต่ละวัน หรือว่าสิ่งที่ผมเจอมาแต่ละวัน หรือความรู้สึกในแต่ละวันมาพูดคุยกัน อารมณ์เหมือนเพื่อนคุยกันอะ อารมณ์แบบคุณคือเอางี้เดี๋ยวผมเล่าคอนเซปต์หนึ่งให้ฟังเนาะเป็นคอนเซปต์ที่ทรงพลังมากเนาะในโลกของธุรกิจ มันคือคอนเซปต์ที่เรียกว่า Mastermind นะ Mastermind คืออะไรครับ Mastermind คือกลุ่มคนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปมารวมตัวกันเนาะแต่โดยมีเงื่อนไขว่า 2 คนขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเนาะมารวมตัวกันเพื่อพูดคุยแบ่งปัน sharing นะครับเพื่อในทางจิตวิญญาณเขาเรียกว่าเพื่อเรียกจิตดวงที่ 3 ออกมา ในการช่วยกรุยทางตอบคำถาม แล้วก็พาเราไปสู่ความสำเร็จ จิตดวงที่ 3 คืออะไร จิตดวงที่3เนี่ยแต่ละคนจะเรียกไม่เหมือนกัน ผมเองเรียกว่าปัญญา บางคนเรียกว่าจักรวาล บางคนเรียกพระเจ้า บางคนเรียกธาตุต้นกำเนิด บางคนเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ ส่วนตัวผมผมเรียกว่าปัญญา เพราะผมมีความรู้สึกว่า ปัญญาของมนุษย์ย่อมเกิดจากมนุษย์เนาะปัญญาเนี่ยสำหรับผมนะปัญญาเกิดได้3ทาง 1 คือเกิดจากการแลกเปลี่ยนระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ 2 เกิดจากการลงมือทำ3เกิดจากสมาธิ เนาะ ปัญญาระดับสูงสุดเกิดจากสมาธิ ปัญญาระดับรองลงมาคือลงมือทำปัญญาระดับแรกสุดเนาะที่จะทำให้คนเราเนี่ยพัฒนาชีวิตคือปัญญาจากการพูดคุยกัน ซึ่ง กลุ่ม Mastermind เนี่ยคือการที่คนที่มีเป้าหมายเดียวกันเนาะมา sharing กันแชร์พลังงานดีๆให้กันแชร์พลังงานในสายทางเดียวกันนะซึ่งผมมองว่า No Fap Challenge Podcast เป็นหนึ่งใน Mastermind เนาะของคุณและผม ที่เราจะมาแชร์พลังงานกันว่าโอเคแต่ละวันเรารู้สึกยังไงในภารกิจเลิกติดหนังโป๊ของแต่ละคนนะแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างผ่านมันมาได้ไหมกว่าจะผ่านมันมาได้รู้สึกยังไงบ้างเนาะคือผมที่ผมบอกว่า ผมกลับมาช่องนี้รอบเนี้ยผมจะกลับมา reset ช่อง reset คือผมอยากจะให้ช่องกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับไปเป็นเหมือนเดิมคืออะไร กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือกลับไปเป็นบรรยากาศเก่าๆที่ผมมีอะไรผมเอามาแชร์พวกคุณมีอะไรเอามาแชร์กันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณติดตามมาใหม่ๆแล้วไม่ชินกับการโอ้โห เขาเรียกอะไร walk a talk ขนาดนี้แบบว่าก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสจริงๆนะเลิกติดตามได้ผมพูดตรงๆว่าผม happy ที่จะอยู่แบบนี้กับช่องนี้นะครับแล้วก็ happy เนาะที่มีเพื่อนๆหลายๆคน happy กับเส้นทางแบบนี้เนาะเส้นทางที่ลุยกันแบบเพื่อนอะไรทำนองนี้นะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของเราเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะลืมแล้ว <laughs> อ๋อเมื่อกี้เล่าให้ฟังใช่ไหมว่าสไตล์ของช่องสไตล์ของพอดแคสต์จะเป็นยังไงใช่ไหม คืองี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้ครับก็คือเมื่อวานอ่ะเป็นหนึ่งในวันที่ผมรู้สึก happy มากๆนะเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา7 เดือน 7อ่ะ ถามว่าทำไมถึง happy เนาะเพราะว่าผมอ่ะคือผมมีกลุ่ม Mastermind เนาะที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่กลุ่มนึงนะครับแล้วผมนะไม่ได้เข้า Mastermind มาเกือบปี เนาะแล้วก็ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้เข้า Mastermind เนาะ แล้วผมรู้สึกดีมากเลยอ่ะที่ได้กลับเข้าไปในกลุ่ม Mastermind มันทำให้พลังงานดีๆเพิ่มขึ้นแล้วมันก็ทำให้ผมมีพลังที่จะลุยกับธุรกิจต่อนะครับ แล้วสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เมื่อวานนี้ก็คือ หนึ่งในสิ่งที่มีคุณค่าไม่ใช่สิ่งมีคุณค่าบอกว่าต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่กำหนดคุณค่าของคนเราเลย คือสิ่งที่เรียกว่า commitment เมื่อวานเนี้ยผมเอา planner เนาะของ No Fap Challenge Planner เนี่ยไปปรึกษากับ mentor เนาะใน ตัวกลุ่ม Mastermind เนาะ mentor ผมบอกว่า คนที่ขายของอ่ะคนที่มี original idea เขาถามผมว่า planner ที่ผมทำเนี่ยเป็น original idea ของผมไหมผมบอกใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเวิร์กช็อปที่ผมทำทุกวันมันเป็น planner ที่ผมใช้จริงทุกวันแล้วมันช่วยให้ผมเลิกติดหนังโป๊ได้จริงๆแล้วผมก็เชื่อว่ามันจะช่วยให้หลายคนเลิกติดหนังโป๊ได้ แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่าถ้าเกิด you บอกว่า you คิดว่ามันดีจริงๆแล้ว you เป็นแล้วมันเป็น original idea ของ you อ่ะ you ก็ขายเลย you ต้องเข้าใจอ่ะว่าสิ่งที่ you ขายอ่ะมันช่วยชีวิตคนได้แล้วก็ให้ตลาดเป็นคนตัดสินว่าตลาดเขาต้องการสิ่งนี้ไหมถ้าเขาไม่ต้องการก็แค่เลิกขายแต่ถ้าเขาต้องการ you ก็ลุยต่อ นะครับแล้วเขาก็บอกต่อว่าคนที่ควรจะกังวลเรื่องนี้คือผมมากังวลมากว่าผมจะขาย planner ดีไหมเพราะผมรู้สึกว่า ผมหนึ่งก็คือผมไม่อยากทำธุรกิจในช่องนี้เนาะก็เล่าไปแล้วใน EP ที่แล้วเนาะ ซึ่ง mentor ผมก็บอกว่าคนที่ควรจะกังวลอ่ะไม่ใช่คนแบบ I ไม่ใช่คนแบบ you ก็คือไม่ใช่คนแบบผม คนที่ควรจะกังวลคือคนที่ไปเรียนตามคอร์สต่างๆแล้วเอาความรู้ในคอร์สนั้นมา copy สอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปเรียนเพื่อเอามาสอนไม่ได้เรียนเพื่อพัฒนาตัวเองแต่คนที่มี original idea ไม่ควรจะอายไม่ควรจะเขินไม่ควรจะคิดมากควรจะลุย นะผมก็เลยโอเค clear cut กับตัวเองแล้วว่าเฮ้ย สิ่งที่ผมขายเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆสิ่งที่ผมขายเป็นสิ่งที่มอบคุณค่าให้กับผู้ซื้อจริงๆแล้วผมก็ลุยต่อ ผมเล่าเรื่องนี้ทำไมครับที่ผมอยากจะบอกก็คือผมเป็นคนหนึ่งที่มี commitment กับตัวเองมากๆเนาะในทุกเรื่องเลยผมจะมี commitment บางอย่างกับตัวเองเสมอเช่นเรื่องของการทำธุรกิจ commitment ของผมก็คือลูกค้าคือคนที่ต้องได้รับประโยชน์สูงสุดจากผม เรื่องของ No Fap Challenge Podcast Commitment ของผมคืออะไรครับ Commitment ของผมคือผมมีหน้าที่ช่วยให้ทุกคนที่ติดตามผม ไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินซื้อหรือไม่ซื้อ planner ของผมก็ตามนะ ผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณเลิกติดหนังโป๊ได้และทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นี่เป็น commitment ใหม่ที่ผมอินมากๆ คือเมื่อก่อนอะผมเคยทำช่องทำเพจ Facebook เพจหนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองของผู้ชาย แต่ทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลิกทำเพราะว่า ผมไปผิดทางเนาะในช่องนั้น แต่ผมมาสนุกมากแล้วก็ happy แบบเขาเรียกอะไรมีความสุขมากๆ กับการช่วยให้ผู้ชายอย่างเราเนาะสังคมผู้ชายเนี่ยเป็นสังคมที่ดีขึ้น ช่วยให้เพื่อนในสังคมผู้ชายเราอะได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็เติบโตในแบบที่คุณต้องการเลย คุณจะต้องการเติบโตแบบไหนแล้วแต่เลย แต่เติบโตในแบบที่คุณต้องการผม happy กับสิ่งนี้มากๆนะครับ และนี่เป็น commitment ของผมเลยว่า ผมอยากจะทำให้ช่องนี้เป็นช่องที่เป็นเพื่อนร่วมทางของคนที่อยากจะเลิกติดหนังโป๊อยากจะพัฒนาตัวเองจริง ๆ นะครับ ผมก็เลยทุกอย่างที่ผมทำในช่องเนี้ยก็เลยจะตรงกับ commitment นี้เสมอนะครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดน่ะเพื่ออยากจะสื่ออย่างหนึ่งเลยว่า สิ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับว่า นี่คือสิ่งที่กำหนดคุณค่าของผู้ชายครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า commitment ถ้าคุณอยากเลิกติดหนังโป๊ให้ได้ คุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่า commitment ทีนี้ commitment กับ promise มันต่างกันยังไง commitment เนี่ยถ้าเกิดไปแปลตรงตัวมันก็คือคำสัญญาเหมือนกัน promise ก็แปลว่าสัญญาเหมือนกันถูกไหมแต่คำถามคือแล้ว commitment กับ promise มันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงว่า commitment เนี่ยมันเป็น คือ มันคำไทย คือผมหาคำไทยมาเปรียบเทียบยาก commitment อะคำมั่นสัญญาก็ไม่เชิง commitment มันคือ อันนี้อธิบายให้เห็นภาพแล้วกันเนาะ มันคือสัญญาที่เราให้ไว้แล้วมันเป็นสัญญาที่จะไม่มีวัน ที่จะผิดคำสัญญาได้อะ อารมณ์คำสาบานไม่ใช่คำสาบาน มันคือคำสัญญาที่ คือ มันคือการที่คนคนหนึ่งมีสัจจะ commitment คือสัจจะอย่างนี้ดีกว่า commitment คือสัจจะ เมื่อเราลั่นวาจาอะไรไปแล้วจงมีสัจจะในสิ่งที่เราลั่นวาจาออกไปนี่คือความหมายของคำว่า commitment เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือตัวกำหนดคุณค่าของผู้ชายทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับผมอยากถามคุณว่าถ้าวันนี้คุณเดินไปเจอผู้ชายสองคน ผู้ชายทั้งสองคนน่ะบอกเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะเป็นผู้ใหญ่สองคนนะที่ดูท่าทางน่าเคารพภูมิฐาน ทั้งสองคนบอกคุณว่าเขาจะร่วมลงสมมติว่าคุณกำลังทำธุรกิจอยู่เขาจะร่วมลงทุนในธุรกิจของคุณพร้อมทั้งเป็นที่ปรึกษาให้ เพื่อให้คุณสามารถสร้างอนาคตได้นะครับทั้งสองคนเขาสัญญาคุณอย่างนี้เลย ทีนี้ คนแรกนะครับคนแรกพอเวลาผ่านไป3เดือนเนาะ คนแรกมาบอกคุณว่าเฮ้ยไอ ขอ ไม่ไอไม่อยากจะลงทุนกับยูละไอไม่ให้ตังค์ละ เพราะไอไม่อยากให้ เหตุผลคือไอไม่อยากให้ไอ ไม่อยากให้อ่ะI หมดอารมณ์จะช่วย you ละ อีกคนนึงแล้วเขาก็เดินจากไปเลยนะคนแรกก็เดินจากไปเลยคนที่สองก็เดินมาเฮ้ย you I ก็รู้สึกว่า I ไม่อยากให้ตังค์ you แล้วเหมือนกันอ่ะ แต่ทีเนี้ย I ว่า คือที่ I ไม่ให้ you เพราะ I รู้สึกว่าโมเดลธุรกิจของ you ยังอ่อนอยู่ถ้า I ให้ไป I ขาดทุนแน่ I ขาดทุนแน่นอนเพราะฉะนั้น you ไปทำโมเดลธุรกิจมาใหม่แล้วเดี๋ยว I เป็น consult ให้ เดี๋ยวพอโมเดลธุรกิจ you โอเคเดี๋ยว I จะค่อยลงทุน คุณว่าคนสองคนนี้คนไหนมี commitment กับคนไหนไม่มี commitment คนแรกไม่มี commitment นะเขาสัญญาว่าจะทำอะไรบางอย่างแล้วก็ไม่ทำตามสัญญาโดยไม่มีเหตุผลคนที่สองถามว่าทำตามสัญญาไหมก็ไม่ได้ทำแต่มีเหตุผลและให้ choice ให้วิธีแก้ นะครับ commitment เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณต้องทำได้ทุกครั้ง แต่มันแปลว่าคุณได้พยายามเพื่อทำในสิ่งนั้นแล้ว และพยายามมันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดผลสำเร็จขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า commitment commitment คือการรักษาคำพูดตัวเอง commitment คือการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองพูดเอาไว้ commitment คือการ ยึดมั่น ในความตั้งใจแรกสุดที่คุณเคยมี คุณเคยตั้งใจว่าอยากจะเลิกติดหนังโป๊เพราะอะไร จงมี commitment กับเป้าหมายนั้น คุณตั้งใจว่าอยากจะ ทำอาชีพเสริมเพื่ออะไรนะอาจจะเพื่อลูกเพื่อภรรยาเพื่อแฟนอาจจะเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อสุขภาพ เพื่อใช้หนี้เพื่อช่วยพ่อแม่ เพื่ออะไรก็แล้วแต่จงมี commitment ต่อสิ่งที่คุณได้ลั่นวาจาแม้กระทั่งลั่นวาจากับตัวเองเอาไว้ คำว่าลั่นวาจากับตัวเองคืออะไรครับก็คือตั้งเป้าหมายในใจนั่นแหละ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วจงรับผิดชอบเป้าหมายที่ตัวเองตั้ง ตราบใดที่มันยังเป็นเป้าหมายที่มีคุณค่าต่อใจคุณอยู่จงรับผิดชอบต่อมันแล้วทำมันไปเรื่อยๆทำล้มเรียนรู้ทำล้มเรียนรู้ทำล้มเรียนรู้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งมันจะเกิดผลลัพธ์เองนะครับผมในฐานะเจ้าของธุรกิจที่อยู่ในโลกของการตลาดมาเกือบ10ปี ผมขอย้ำผมขอยืนยันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นคือคุณจะล้มจนคุณน่วมอ่ะ จนคุณสะบักสะบอมอ่ะ กว่าคุณจะสามารถลุกและประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะล้มกี่ทีคุณแค่ต้องมีคอมมิชเมนต์ที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ลุยต่อ การเลิกติดหนังโป๊ไม่ต่างกันเลยครับ คุณจะน่วมเลยฮะ คุณจะโดนไอโดพามีนตัวเวรเนี่ยเล่นงานจนน่วม คุณจะโดนกิเลสกามราคะเล่นงานจนน่วมคุณจะโดนอารมณ์ทางเพศเล่นงานจนน่วม คุณต้องโดนเล่นงานจนน่วมแน่นอนกว่าคุณจะสามารถควบคุมตัวเองได้ แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะสามารถควบคุมตัวเองได้ในทันทีครั้งแรกที่คุณเริ่มตั้งเป้าหมายอยากเลิกติดหนังโป๊ถ้าคุณทำได้คุณเก่ง ผมยินดีด้วยแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊นะครับก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับติดหนังโป๊และอยากเลิกติดหนังโป๊ต้องใช้คำนี้เนาะอยากเลิกติดหรือว่าอยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊นะอาจจะดีท็อกซ์3วัน7วัน15วัน1เดือนได้หมดเลยนะ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วเรามาลุยโปรเจกต์เลิกติดหนังโป๊ไปด้วยกันสำหรับผมวันนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ